คมครับเปิดหัวด้วยคู่มวย 106 ปอนด์ครับฝ่ายแดงเพชรคีรีทิพย์ชวานนท์ครับน้ำเงินศักดิ์นรินทร์สจต้งปาจีน เอาละครับยกนี้ของจริงครับยกที่ 3 ครับแม่เปิดเกมมานี่ลุยแล้วครับ ปะทะวงในวัดความแข็งแกร่งครับวัดหัวจิตหัวใจครับมาดูครับทางด้านของศักดิ์นรินทร์เป็นฝ่ายเปิดเข้าไปจังหวะนี้ไล่แขนแย่งกันสอดในครับแม่ศอกขวาของศักดิ์นรินทร์ส่งสัญญาณแล้วครับดูครับศอกซ้ายเข้ามาอ้าวครับ แม่เพชรคีรีนี่มีแข้งซ้ายคอยสวนครับต้องดูครับแม่จังหวะนี้ศักดิ์นรินทร์นี่ท้าฟันก่อนแล้วครับออส
ยกนี้ของจริงครับประเภทในเหนียวหนึบแทงเจ็บทั้งคู่เลยนะครับหน้าบ้านแขวนป้ายรับจ้างตีเข่ายกนี้นี่บรรเลงเพลงเข่ากันแล้วนะครับผ่านไป2ยกนี่เราเห็นวงนอกครับมาดูครับว่าใครจะแทงเจ็บกว่ากันครับสุราษฎร์กับอุบลโอ้โหดูครับยัดกันแต่ละทีไม่มีใครยอมใครเลยครับ
โอ้โหโอ้โหนี่ครับมาโอ้โหฝ่ายแดงก็เน้นเหลือเกิน
ต่างคนต่างมีลูกเจ็บแล้วครับพอต่างเจ็บ